นี่
สวยไหม
นี่
ชัดเจนสวยงามนะครับ
เท่าไหร่ครับตัวนี้
วันนี้ล่างนะครับ ราคาก็
หัวเขา
มันคือ banana pastel ธรรมดา
อืมจี๊ดเลย
แต่ว่ามันคือตัวเมียใครหางูขาวตาฟ้ามาจากในคลิปนี้เฮ้ย
อือฮึ
ลูกค้าผมลดให้เหลือหนึ่งหมื่นหกพันบาทพอ
เฮ้ยโอ้โหผมซื้อไปแพงกว่านี้อีกนะ
เฮ้ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสัตว์ประหลาดครับนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับพี่บอลนะครับ
ครับผม <laughs>
<laughs> ทำไมคุณเขินอะไรอ่ะ
ไม่รู้จะพูดอะไร
เออคุณยืนแอคเท่อะไรขนาดนี้ ผมให้คุณมาช่วยขายงู
<laughs> ได้เลยครับได้เลย
ครับ อันนี้ก็เดี๋ยววันนี้เราอัปเดตงูชุดใหม่พี่บอล
อืม
ก็ที่จริงมันก็มีมาทุกวันแหละ แต่ว่าอันนี้ก็คือแบบว่า
อือฮึ
อันนี้ผมยังไม่ได้ลงใน YouTube ไง
ครับ
เออก็เลยแบบว่าเดี๋ยวให้พี่บอลเข้ามาช่วยดูนะครับ ว่ามีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวอัปเดตไปดูครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างครับ อ่านี่ครับพี่บอล
อ่าครับ
อ่ะมีตัวไหนในวันนี้บ้างครับ
เฮ้ยผมว่าตัวนี้โดนนะ
โอ้ยคุณหยิบตัวแรกเลยเหรอ
มันงูตลาดอะยังไงก็ต้องหยิบงูตลาดก่อนนะ
เอ้ยอ๋อโอเคโอเค อ่ะตัวนี้คือ Blue Eye Leucistic นะครับ เบล
ครับ
ขาวตาฟ้าครับ แล้วก็ตัวนี้มันเป็นตัวเมีย
ครับ
นะครับผม ตัวนี้เกิดจากพ่อแม่ที่เป็นบัตเตอร์กับโมฮาวี
อือฮึ
ก็เท่ากับว่าไอ้งูขาวตาฟ้าพวกเนี้ยมันสามารถเอาไปทำเอ่องูขาวก็ได้ เอาไปทำงูเทาก็ได้ เอาไปทำงูดำก็ได้ สมมุติว่าผมเอาไปใส่กับ จี เอส ไอ ก็ทำ จี เอส ไอ โมได้
อือฮึ
อ่าใส่กับอ่า Mythic ก็ทำ Mythic Potion ได้ เพราะว่ามันมีสายเลือดของโมฮาวีอยู่ อ่า
อ่าสวย
มันก็เป็นงูขาวตาดาเอ่อตาฟ้าที่น่าสนใจ ตอนนี้ก็ไปต่อยอดได้เยอะ อ่ะ พี่บอลลองเปิดให้ คุณผู้ชมดูสักหน่อยนี่
ได้เลยได้เลยครับ อ่า
นี่นะครับ นี่ พี่บอลก็เป็นผู้คร่ำหวอดใน วงการอาบอบนวดไทยนะ
เฮ้ยหรือไปตัดออกตัดออกนะตัดออก
ไม่ตัดไม่ตัดไม่ตัด
ตัดออกนะ
ไม่ตัดไม่ตัด
อ่ะดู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 
โอเค นี่นะครับ อันนี้คือขาวตาฟ้าไอตัวนี้เพิ่งลอกคราบเลยนะฮะ นี่ น่ารัก น่ารักมาก อันนี้คือตาฟ้ามาตรฐานนะพี่บอลดู เราสังเกตว่าเห็นเห็นเห็นข้างในมันสีแดงเห็นไหมข้างนอกมันจะสีฟ้าที่จริงก็คือมาตรฐานของมันคือคือ
เออ
ตาฟ้าของมันคือข้างนอกเนี่ยฟ้าข้างในแดง
สวยนะ
สวย ราคาก็สองหมื่นสองพันบาท
อือฮึ
มัดจำห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับ งูตัวนี้เอากลับบ้านไม่ได้ อ่ายังเอากลับบ้านไม่ได้
แต่ถ้าซื้อจริงๆก็ลดได้อีก
ก็ไว้ว่ากัน
โอเค
ทักเข้ามาเขาทักเข้ามา
โอเคโอเค
อยากได้ราคาไหนก็คุยกันได้อ่า
โอเคั
ต วแรกผ่านไป เอาตัวต่อไป ตัวต่อไปอันนี้ อันนี้ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูตัวที่มันพร้อมย้ายบ้านเลยแล้วกัน ตอนนี้ตัวที่พร้อมย้ายบ้านอ่ะมีอยู่สองตัว อันนี้เป็น Enchi Pastel ส่วนอันนี้เป็น Super Pastel ไม่แน่ใจว่าในคลิปครั้งที่แล้วเห็นไว้แล้วหรือเปล่าไม่รู้สองตัวนี้ยังอยู่นะฮะ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยวผมไล่ให้ดูตัวอื่นก่อน อ่ะ ตัวนี้น่าสนใจครับพี่บอล ตัวนี้เป็น
ไหน
Queen Bee พี่บอลลองเปิด
อืม
ให้ดูหน่อย
ควีนบี
อ่า เอ้ย เราลืมบอกไอ้ขาวตาฟ้าเนี่ย
อ่าฮะ
ผมมีทั้งทั้งผู้ทั้งเมีย ตัวนี้ตัวผู้ ตัวผู้เนี่ยจะอยู่หนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ส่วนตัวเมียจะอยู่สองหมื่นสองพันบาท
ครับ
อ่า แต่ที่จริงตัวผู้เนี่ยผมจะทำโปรพี่บอล เอ้ยทำเลยดีกว่า
เออทำไปเลยทำไปเลย
ทำเลยดีกว่า พี่ว่าตัวผู้ขายเท่าไหร่ดี
จัดไปเลย ตอนนี้ขายอยู่เท่าไหร่
ตอนนี้ขายหมื่นเก้า
หมื่นเก้า
ผมจะมีมาอีกสองตัว บอกคุณผู้ชมเลยมีมาอีกสองตัวอยากขายแบบ เอาเอาแค่เอาแค่คนที่ดู YouTube แล้วเท่านั้นเนี่ยถือว่าถือว่าผมแบบ
ลดไปพันหนึ่งไปเลย
เฮ้ยพันหนึ่งน้อยไปเออพันหนึ่งมันน้อยไป
เฮ้ยจริงดิ โอ้โหปกติคุณลดแค่นี้ไม่ใช่เหรอปกติอ่ะ
เออเออโอ้ยคุณ คุณพูดแปลกๆเว้ย
อืมเอาแล้วแต่คุณเลย
พันหนึ่งน้อยไปอ่ะเอาเป็นว่าไอ้งูขาวตาฟ้าเนี่ย อีกสองตัวเนี่ย กินแล้วด้วย
อ่าฮะ
ก็คือลูกค้าพร้อมย้ายบ้านเลย ใครหางูขาวตาฟ้ามาจากในคลิปนี้เฮ้ย
อือฮึ
ลูกค้าเก่าๆจะน้อยใจป่ะไม่เกี่ยวกันเนาะ
ไม่เป็นไรลูกค้าเก่ามาเราก็ลดให้อีก
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค ลูกค้าเก่าซื้อตัวอื่นเดี๋ยวลดให้อีกอ่ะอ่ะแต่ว่าตัวนี้นะครับ
เออลดให้อีกลดให้อีก
งูขาวตาฟ้านะครับ ผมจะมีมาอีกสองตัวนะครับทักมาจากคลิปวิดีโอนี้บอกว่าดูราคาโปรโมชั่นในคลิปวิดีโอมาด้วยกัน
อ่าฮะ อ่าฮะ
ผมลดให้เหลือหนึ่งหมื่นหกพันบาทพอ
เฮ้ยโอ้โหผมซื้อไปแพงกว่านี้อีกนะ
เฮ้ย เอาไหม
โอ้โหเอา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 ถูกถูกถูก
เอาไหมถูกไหมถูกไหมถูกไหม โอเค
จัดไปจัดไป
สองตัวหนึ่งหมื่นหกพันบาทอันนี้ถือว่าเป็นโปรโมชั่นให้กับลูกค้าที่ติดตามเรามาตลอดอ่า
ครับ อืม อืมอืมเยี่ยมเยี่ยม
โอเค ไม่ผมไม่ได้ลดให้ใครเลยตั้งแต่โหหลายปีแล้วเอานี้ถือว่าเป็นโปรโมชั่นหรือกันอ่า
อืม ครับ
โอเคครับตัวผู้นะครับหนึ่งหมื่นหกพันบาท
ดีมากดีมาก
อ่า โอเค อ่ะ ถ้าเข้ามานะครับ อ่ะ ตัวต่อไปที่พี่บอลถืออยู่
อ่ะ นี่
ตัวนี้คือ Queen Bee นะครับ Butter Pastel Spider
อ่าฮะ
Queen Bee ก็คืองูสามยีน
ครับ
ตัวนี้ก็ไปต่อยอดทำงูขาวได้เหมือนกันอ่า
อ่า
เดี๋ยวพี่บอลลองคลี่ลายออกมาให้ดู ต
เออั
วนี้มันสวยนะ
มันก็ออกขาวๆเหมือนกันนะแต่มีลาย
ก็สวยนะเออ มันเนียนแบบว่าเนียนมากอะ่ะ
อ่าฮะ อืม
สวยไหม
อืม
นี่นะครับ เราคลี่ลายออกมาให้ดูนะครับ นี่
อืม
มันก็จะเป็นลายของ spider แล้วก็ไปเพิ่มความขาวของพาสเทลมา
อืม
อ่า แล้วก็สีสันอีกอีกส่วนหนึ่งก็ได้จาก butter มาด้วย
อืม
สีมันก็จะสว่างสดใสนะครับ เนียนๆเลย
ดูใต้ท้อง
สำหรับใครชอบ spider เออ มีอีกเรื่องหนึ่งคือ spider เนี่ย หลายคนก็บอกว่า เฮ้ยพี่มันชอบหัวหมุน
อ่า
เป็น whopper อะไรพวกนี้ แต่นี้เราก็พูดตรงๆว่ามันไม่มีผลต่อการดำเนินชีวิต
อ่าครับ อ่าฮะ
แล้วก็ไม่ได้เป็นเสมอไปแบบเป็นหนักเป็นหนักๆทุกตัวอ่าแบบนี้มันก็ใช้ชีวิตปกติก็ไม่มีอาการอะไร
ไม่ได้เป็นทุกตัวครับ อ่า ที่บ้านผมกินโคตรเก่งเลยครับ
อ่า
กินเก่งมากสไปเดอร์
ครับนี่การันตีจากคนเลี้ยงนะครับฉะนั้นแล้ว
ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์
มันเป็นงูที่ได้รับความนิยมมากในการผสมนะ เพราะว่าลวดลายลวดลายมันสวยใช่ครับอ่าอันนี้คือ
ผมว่ามันสวย ลายมันสวย
spider นะครับผม
อืม
นี่นะครับ อันนี้คือ Queen Bee
ครับ
ราคาตัวนี้ตัวเมีย พี่บอล
เออ
ตัวเมีย ผมเปิดอยู่หนึ่งหมื่นเท่าไหร่เนี่ย
คุณขายเท่าไหร่ ลายมือหรือลายอะไร
หนึ่งหมื่นหกพันบาท
หรือลายแทง
หนึ่งหมื่นหกพันบาทนะครับตัวเมียนะครับหนึ่งหมื่นหกพันบาท
อ่า ครับ อืม
อ่ะ มาจากคลิปเหลือหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
โหลดลดแหลกแจกแถม
เออวันนี้เราลดกระหน่ำไปเลย
แถมกล่องด้วยไหม
เออใจเย็นกล่องจะหมดแล้ว
<laughs>
<laughs> อันนี้เราลดไปหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับอ่ะ
ครับ
ตัวต่อไปเมื่อกี้เราผ่านไปสองตัว เอ้ย มันผมมีนี่ตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็น Butter Bee
อืม
ตัวนี้เป็น Butter Bee
อ่ะ ลองเปิดดู
หน้าตาตัวเนี้ยมันเหมือนที่จริงมันตีเป็น queen bee กันมา
อือฮึ
แต่ว่าพ่อแม่มันไม่มีอ่ะ
แถมไปเลย
พ่อแม่ไม่มีพาสเทล
ขายแถมไป
เออผมก็ตีเป็น Butter Bee มาเลย
เออตัวนี้ก็สวยนะ
นี่คือ Butter Bee อันนี้เข้าคาบนะครับเนี่ยพี่บอลลองขี้มาให้มันเห็นชัดๆเลย
เออ เออ
อ่าอันนี้คือเข้าคาบอยู่สีเข้าคาบอยู่นะครับก็เลยตุ่นๆหน่อยแต่ตาขุ่นมากเลยอันนี้ให้เห็นด้วยว่าเข้าคาบชัดๆเลยอ่า
อ่าเขาครอบอยู่ครับ ตา เออเออ อืมเข้าครอบชัด
ตาขุ่นมากนะครับสีขุ่นมากตัวนี้กินไปหนึ่งมื้อแล้วนะครับผมอ่ะ
ๆสีพาสเทลนะ
สวยไหม
วินเทจหน่อย
อ่า
สำหรับคนชอบอะไรวินเทจวินเทจ
ตัวนี้ผมเปิดราคาถูกๆพี่
อ่ะ
เก้าพันแปดร้อยบาท
อ่าฮะลดอีก
เก้าพันบาท เก้าพันห้าร้อยอ่ะ
อ่าโหแล้ว
ตัวนี้เก้าพันห้าร้อยบาท
ทำไมตัวนี้ลดน้อยจังครับ
ก็มันก็มันถูกแล้วอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
<laughs> ตัวนี้นะครับผม Butter Bee นะครับ เก้าพันห้าร้อย บาทนะครับอ่า
สวย
สวยนะสวยอ่ะที่จริงมันน่าจะเป็น queen
งูมาใหม่ๆงูมาใหม่ๆเออ
เฮ้ยวันนี้ยังมีน้อย อ่าแต่ว่าวันนี้ถือว่าเราได้อัปเดตเลยกันเพราะว่าเราไม่ได้อัปเดตมาหลายวันอ่ะก็คือให้ลูกค้าดูว่าแม่งแบบตรงนี้แม่งขายไปหมดแล้วอ่ะ
อืม
อืม
ขายหรือแจกนะ
ขายขายเนี่ยก็ขายไปหมดแล้ว
ขายนะโอเค
ก็เลยอัปเดตให้ดูแล้วกันว่าวันนี้มีอะไรบ้าง
อ๋อมันยังกินบางตัวกินครบบางตัวยังกินไม่ครบเนาะ
บางตัวยังกินอ่าบางตัวใช่ใช่ก็ยังย้ายบ้านไม่ได้ครบทุกตัวอ่ะโอเค
เออ โอเค
ตัวต่อไปครับ อันนี้มาตรฐานคลาสสิกเลยครับพี่บอล
อืม
โมฮาวี่ผมมีอยู่สองตัว
อือฮึ
โมฮาวี่ผมมีอยู่สองตัวก็
โมฮาวี่
มีเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนั่นแหละ
อ่า
อ่าแต่ว่าลายค่อนข้างสวย
สี
นี่
สีจำจ
นี่ครับสีแจ่มลายสวยนะครับ ราคาถูกมาก ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเอง
ำอืม
ไปต่อยอดทำงูขาวเทาดำได้ครบทุกสาย
อ่า
ผมว่ามันเป็นอีกหนึ่งตัวที่มาแรงนะน่าเก็บมากเลยอ่ะดูสีมันเดี๋ยวพี่บอลลองเอาตัวนั้นมาเทียบให้ผมหน่อย
อืม
นี่นะครับ
สองตัว
สองตัวนะครับกินไปแล้วคนละหนึ่งมื้อนะฮะก็พวกนี้รอแค่ประมาณสองอาทิตย์ก็ย้ายบ้านได้แล้ว
ครับ
นะครับมัดจำก็ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งห้าสิบเปอร์เซ็นต์
สบายสบายห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมอ่าชุดเก่าๆนี้ไปหมดแล้วอันนี้คือชุดใหม่นะแต่ผมว่าให้ลูกค้าดูลายลายมันสวยมากเลย นะครับเนี่ย
อืม
ลายเนียนๆนะครับสวยมากนะฮะ ตัวผู้ ห้าพันห้าร้อย บาทครับพี่ราคาเบาหวิวนะฮะสบายกระเป๋า
อืม
สำหรับใครที่อยากได้งูเอาไปต่อยอดได้ในอนาคตก็ต่อยอดได้เรื่อยๆเลย
อืม
อ่ะตัวต่อไป วันนี้คุณพูดน้อยอ่ะ
ฮะ
วันนี้คุณพูดน้อยคุณไม่ present เลยตัวไหนพายพายเหรอ
เนี่ยตัวเนี้ยสวยขายไปแล้วเหรอ อ๋อ
พายเดี๋ยวมีมาอีกให้ดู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 
เอ้าสวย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 ตัวเนี้ย
อันนี้คือมีลูกค้าผมไอ้นี่ไว้
อ่า
ลูกค้าผมเขา
จองอีกแล้วโอ้โห
เอ
นี่ขายหรื่อแจกฟรีเนี่ย
อ ขอเข้ามาดูก่อน <laughs> ขอเข้ามาดูก่อนแต่ว่าเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีมาอีกอ่าก็
อ๋อขอเข้ามาดูก่อน อ๋อ เนี่ยตัวนี้สวยจริง
แนะนำให้ตามในไลน์ไว้อ่านี่นะครับ
ตัวนี้สวยจริง
นี่นะครับอันนี้เป็นพายพี่บอลฝากถือกล้องให้ผมหน่อย
อืม อ่า
เดี๋ยวผมคีย์ไลน์ให้ดูนะ
อืม
นี่นะครับคุณจะถ่ายอะไรเยอะขนาดนี้
อาจจะได้เห็นหน้าคุณด้วยไงว่าเป็นตัวจริง
มาดูแค่ที่งูอ่าตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้มันเป็นเหมือน two-tone นะครับพี่
โอ
สอง้สีมันไม่เหมือนกันเห็นไหม
อือหือ
อ่าตรงนี้จะออกส้มตรงนี้จะออกเป็นน้ำตาลอีกแบบหนึ่งเนี่ยครับ
สวยสวยสวย มียีนอื่นแอบแฝงหรือเปล่า
ไม่มี
เฮ้ยใช่เหรอ
เราอย่าไปเพิ่มให้มันเออ
เออ
อันนี้เราบอกกันตรงๆไม่มี
อ๋อถ้ามีก็แถมไป
<laughs> ตอนนี้ก็แถมไปอ่ะ
อ่าแต่เราขายเป็นพายธรรมดาเนาะ
อันนี้ก็เป็นไพเดี่ยวๆนะครับ แต่การวางลายสังเกตว่า
อืม
ผมพยายามเลือกตัวที่วางลายค่อนข้างจะ
อืม
ลงตัวมาให้สำหรับลูกค้า ตรงนี้แสงมันไม่ชัดนี่อยากให้เห็นแสงตรงนี้นี่ชัดๆเลยเห็นไหมครับ สวยมากนะครับ เฮ้ย เป็นตัวที่มีเจ้าของแล้ว เก็บไปก่อน
อ่าเก็บเก็บเก็บ
เก็บไปก่อน
มีจริงหรือเปล่า
แต่ถ้าใครอยากได้ ถ้าใครอยากได้ทักมา
เออ
<laughs> เพราะมีอีก
อ๋อมีอีกมีอ
ลายเด็ดๆอย่างนี้มีอีก เดี๋ยวส่งให้ดู เดี๋ยีวส่งรูปให้ดู
ก
อ่า โอเค ตัวนี้ ตัวนี้ดีกว่าพี่บอล ตัวนี้ตัวนี้คนไม่ค่อยเห็นนะ
ไหน
ปีนี้ผมเห็นคนทำน้อย ราคาถูกด้วย ผมเปิดอยู่ เก้าพันแปดร้อย บาท
ไหน
คนทำน้อยตัวนี้คือ
คุณ
vanilla cream
โอ้
vanilla cream คือ vanilla fire ก็สองยีน สามารถเอาไปทำวานิลาสาย
อืม
scream ต่อได้หรือว่าถ้าลูกค้ามี
อือฮึ
fire ก็ไปทำเอ่อ super fire อะ ขาวตาดำได้
ขาวตาดำ
อ่าไปต่อยอดได้
อ่ะลองกลางดู
ลายมันค่อนข้างจะเท่อะสำหรับผมนะ ลายมันแบบ
อ่ะ
ลายแม่งป่าๆหน่อยอะ
อืม
เท่มากเนี่ยครับ
อืม
นี่เป็นไงครับ เท่มากนะครับโอ้ยคุณไปจับคอเหมือนงูจะตาย
อืม อืม <laughs>
<laughs> นี่
จะได้เห็นเต็มเต็ม
นี่นะครับนี่
อ่า
อ่า ไปไปไปดูตรงที่ไฟสว่างนี่นะครับ
อ่า
ชัดเจนสวยงามนะครับ
เท่าไหร่ครับตัวนี้
วานิลาครีม เก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ
อ่า
สวยกริบเลยนะครับ นี่นะครับ ราคาเบาๆนะครับผม ใครสนใจก็ทักเข้ามานะฮะ อัปเดตตัวนี้ไปแล้ว
ไป
ตัวต่อไป ตัวต่อไป
ต่อไป
อันนี้ Super Pastel Fire นี่ครับ Super Pastel Fire สวยไหม สวยไหม
อ๋ออันนี้เป็น super form ป่ะ
ใช่ครับ
อ่า
อ่าเป็น เป็น super form ของพาสเทล แล้วก็มีเติมไฟมาให้
อ่า
สีมันก็เลยจะสว่าง
โอ้ เฟดเฟด
สังเกตไหมหัวมันก็เลยขาว
หัวขาวเลยเนาะ
ใครชอบสายแบบหวานๆ กางเกงยีนฟอกหน่อยเท่ๆหน่อยเนี่ยครับ
อืม อืม
ตัวนี้เลยนะฮะ
อืม
ไฮไลท์ชัดๆ อย่างเงี้ยครับ ไฮไลท์ชัดมากนะครับ ราคาก็
หัวขาวมาเลยนะ
ไม่แพง ตัวนี้เดี๋ยวผมดูราคาให้ หนึ่งหมื่นสองพันบาท
อันนี้ไปเข้ากับอะไรดีครับ
ก็ถ้าเอาง่ายๆเลยใส่ไฟมันก็ได้ super fire แล้วพี่แต่ว่ามันเป็น
อืม
super pas มันติดพาสเทลกับทุกตัว คราวนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าอยากได้สายไหนเลย
อือหือ
ก็ไปต่อยอดได้สบายๆ ใส่ใส่ใส่นี่ก็ได้ ใส่วานิลาก็ได้ ก็ไปทำสาย
อืม
scream ได้เลยนะครับ
สวยสวย
สวยงามสวยงามนะครับ อ่าโอเคไป
โอเค
ตัวต่อไป ตัวต่อไป ตัวนั้นพัด บี บี Ghost บี บี Ghost นี่อยู่นานนะ
ไหนดูดิ
เราจะลดราคาดีไหม
ลดเลย
ลดลดเลยเหรอ
ลดเลยลดเลย
โอ้ตัวนี้ได้มาแพงด้วย บี บี Ghost
ไม่เป็นไรแล้ว
เอาเป็นว่าตัวนี้ใครอยากได้เดี๋ยวทักมาเดี๋ยวมีละเดี๋ยวมีราคาหลังไมค์โค้ดตัวเต็มครับเดี๋ยวมีราคาหลังไมค์ยังไม่อยากบอกราคาเลย
อ๋อนี่มันเป็นโค้ดตัวเต็มด้วยใช่ไหม อ๋อ ได้ได้ได้
ให้ทักมาดีกว่าให้ทักมา ผมว่าเดี๋ยวผมเปิดให้ถูกๆอ่ะ ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็น Super Pastel Spider Mojave Enchi
อืม
ยาวไหม
เยอะจัง
เยอะจัดเยอะจัด
กี่ยีนเนี่ย
ก็ Super Pastel ตีไปสอง Spider หนึ่ง Moja หนึ่ง Enchi หนึ่งห้ายีน
โอ้โหคุ้มเลยเนี่ยซื้อตัวเนี้ยตัวเดียวเนี่ย
คุ้ม แล้วเป็นตัวผู้
อ๋อตัวผู้ยีนเยอะๆดีเนาะ
อ่าครับ เป็นตัวผู้ยีนเยอะๆใช่ครับ ตัวผู้ยีนเยอะๆนี่ครับ
จะได้จ่ายยีน
เนียนๆนะครับ ตาบ้องแบวมากนะฮะ นี่ครับ ราคาก็เปิดไว้หนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับ
อืม
ไม่สูงนะกำลังสวยนะฮะ โอ้ย ตกน้ำ
กิ้งกิ้ง
นี่นะครับ เนียนกิฟเลยนะฮะ สนใจก็ ไอ บี เข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับผม อ่า เฮ้ย อันนี้ผมมี masterpiece หนึ่งตัว masterpiece เลย
พีทองเจือนะ
เอ้ย ไม่ใช่ดี
เอาแอบไว้นี่ตัวเนี้ยโอ้
นี่ แอบไว้แอบไว้ แอบไว้
ยของหายาก
แอบไว้อ่ะ ให้คุณถือก่อน
โอ้โหย
มันคือ banana pastel ธรรมดา
อืมจี๊ดเลย
แต่ว่ามันคือตัวเมีย
อ่ะเฮ้ย
อ่านี่นะครับ อันนี้คือ banana pastel ตัวเมียนะครับ
ปกติบานาน่านี่จะเป็นตัวผู้ใช่ไหมครับ
ตัวผู้ตัวผู้เก้าสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืมตัวนี้เป็นตัวเมีย
อืม อันนี้ก็เป็นเป็นตัวเมียใช่
rare item นี่หว่าโอ้โห
ลายเทพอีกหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็ลายสวยนะฮะ
ลายสวยลายสวย
ลายสวย ลายชัดนะครับผม ตัวนี้
อืม
ก็ตั้งราคาไว้ สองหมื่นหกพัน บาท
อืม
นะฮะ แต่ว่าราคาก็คุยกันได้นะฮะ
คุยกันได้
ใครบอกว่าขายแพงคือทุกตัวคุยกันได้กันหมด ยกเว้นว่าบางตัวมันไม่ได้จริง
อืม
ได้มาแพงจริงๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตามมูลค่า
ตัวนี้หายากจริงนะเนี่ย
อันนี้ก็เป็นตัวเมียด้วยครับ โอเคไป
อืม โอเค
เรายังเหลือ เราเหลืออันนี้ชิวๆ อันนี้เพิ่งมาใหม่
นี่ก็
อันนี้เพิ่งมาใหม่ อันนี้ตัวเมียแบบราคาย่อมเยา แต่ว่าเป็นอะไหล่ชั้นดีนะ
ไหน
ไปต่อยอดได้สบายๆเลย ต
อ๋อัตัวเมีย
วนี้คือเอนชี่ตัวเมียครับพี่
ตัวเมียตัวเมีย
เอนชี่ตัวเมีย นี่ให้บอลลูกมาให้
อ่ะ ซื้อตัวเมีย คุ้ม
ราคาขึ้นแน่นอน
ราคาขึ้นแน่นอน
เอาง่ายๆเลยตอนนี้ขายถูกเลย
อืม
ผมขายอยู่แค่ หกพัน บาท
โหไม่แพงนะ
ไม่แพง ได้เอนชี่ตัวเมียใช่ครับ
ตัวโตแล้วด้วยอ่ะ
ไซส์สวยด้วย ก็ปียี่สิบสองแหละ
อืม
แต่ว่ามันตัวใหญ่นะก็กินไปแล้วอะไรไปแล้วแหละ
อืม
นะฮะ ดูลวดลายนะครับ เอนชี่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
อืม
เห็นกันจะๆนะครับ อันนี้ก็ราคา หกพัน บาทนะครับ ราคาเบาๆ มัดจำสามสิบเปอร์เซ็นต์เอ้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ตัวเมียตัวเมียตัวเมียด้วย
ตรงนี้ใช่ครับ แล้วก็สปา มาตรฐาน บานาน่า
อืม
พาสเทล เก้าพันแปดร้อย อ่า แล้วก็จะเหลือ bell ตัวผู้ที่เราบอกไปแล้วอ่ะสำหรับใครที่อยากเริ่มต้นนะครับ แต่ไม่อยากเลี้ยง normal ผมก็ตัวนี้ก็ตอบโจทย์พาสเทลตัวผู้ธรรมดา
ไหน อ๋อพาเทล
ราคาก็ สี่พันห้าร้อย บาท สบายแบบสบายกระเป๋าเลยสำหรับ
ตัวเริ่มต้นเนาะ
อ่าสำหรับเริ่มต้นเหลือตัวเดียวนะ
สีสวยด้วย
เหลือตัวเดียวใช่ครับ สีสวยเหลือตัวเดียว
ดำก็ดำเหลืองก็เหลืองไปเลย
นี่ครับ ชัดเจนนะฮะ
อืม
พาสเทลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ครับพาสเทลเดี่ยวๆ ไม่มีอะไรเจือปนนะครับผม สวยงามนะฮะ อันนี้ง่ายๆเลยนะครับผม อ่า ก็วันนี้ประมาณนี้ครับพี่บอล
ครับผม
ประมาณนี้ แล้วก็สำหรับใครที่ คิดว่าพรุ่งนี้ผมจะมีอะไรมา วันนี้มันวัน อันนี้เราบอกวันไปก่อน วันนี้มันวันศุกร์ วันศุกร์ คลิปเนี้ยผมคิดว่าจะลงวันศุกร์
อ๋อวันศุกร์
อ่า วันศุกร์ อ่า แล้วก็เดี๋ยววันเสาร์เนี่ย จะมีพวกแบมบูเข้ามา ผมจะมีแบมบูมาตัวหนึ่ง
อืม
อ่า แล้วก็จะมีอีก อันนี้ไม่รู้ว่าผมใช้กล้องหลังเนี่ยเห็นหน้าเราเปล่า
น่าจะเห็น
<laughs> ก็จะมีแบมบูเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีพายตัวผู้มาอีกตัวหนึ่ง
อ๋อ
จะมี วาย บี Pastel ตัวเมีย
อือหือ
โอ้ยมีหลายตัวเลย
อ่า
วันเสาร์เนี่ยใครสะดวกวันเสาร์ใครสะดวกเข้ามาลองมาดูนะครับผมว่า
ต้องรีบมานะใครว่างมาก็มา
อ่า แต่ว่าตอนนี้เราก็จะเหลือประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ที่พี่พี่บอลเหลืออ่า
อืม
สวยๆหลายตัวนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดตลูกงูในวันนี้นะครับ นี่ก็ให้พี่บอลคอยเก็บ
นี่นี่เพิ่งเพิ่งเพิ่ง
ชอบไหม นี่เพิ่งลอกคราบ
เพิ่งลอกคราบเพิ่งลอกคราบ
อันนี้คราบคราบสองนะ นี่คือกินก็ลอกคราบสองไปแล้วนะครับ
อืม ตัวนี้เจ๋งนะ
ตัวเมียนะ ตัวเมีย
ให้ไวเลยให้ไวเลย
ให้ไวนะครับ
rare item
<laughs> โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับพี่บอลเป็นไง
ครับโอ้แจ่ม
ก็ ก็ก็ถือว่าไม่เยอะ แต่ว่าก็คุณภาพ
ใช่
ก็ตามมาตรฐานนะครับ หลักๆร้านเราก็งูตลาด
แปลว่าเข้ามา เข้ามาร้านนี้ก็ต้องมาดูแถวล่างก่อนเลยใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่คือเท่าแถวบอลเนี่ยมีเจ้าของหมดแล้ว ก็ลงไปดูข้างล่างเลย
เหมือนปลาหมึกอะนะ
เหนือตรงไหน
ปลาหมึกแถวบน
เออ
ขายไปแล้ว
ก็ต้องดูแถวล่าง
ตัวมันใหญ่ <laughs> ไม่เกี่ยว เล่นมุกเล่นมุก
อ่ะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็ add ไลน์เข้ามานะครับ ตรงนี้ก็ได้ นี่นี่ข้างๆพี่บอลนะครับเดี๋ยวมีอ่า
ครับ
คิว อาร์ code ไลน์เด้งขึ้นมานี่นะครับ ก็
นี่ปะ
ไม่ใช่ เดี๋ยวผมเด้งขึ้นมาเองเนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ยเนี่ยคุณเป็นดิจิตอลอย่าอ้ย่าขยับโดนไลน์ผมเออ
อ๋ออ๋อ โอ โอ้ จริงปะเนี่ย
<laughs> จริง
อืม
อ่ะ ก็ add เข้ามานะครับ แล้วก็พูดคุยกันได้ตลอดนะครับ อ่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ครับ
ถ้าไม่ตอบถ้าไม่ตอบก็แสดงว่าหลับหลับไปแล้วหลับไปแล้ว
หลับ ขอนอนบ้าง
ใช่ครับ ก็ อ่า add ไลน์เข้ามาครับ จะมีการอัปเดตในเนี่ยครับ ทุกวันเลยพี่บอล
ครับ
ก็คือว่าบางทีลูกค้ามาดูหน้าร้านไม่ทันหรือดูในนี้
อืม
บางทีบางตัวเฮ้ยทำไมพี่ไม่เห็น
อืม
ไม่เห็นลงในวิดีโอเลย บางทีมันลงในนั้นก่อนแล้วมันขายไปแล้วอ่ามันขายไว
อืม อ่ามันขายไวครับอ่ะ
ฉะนั้นแล้วหลายๆตัวที่ขายไวๆครับผมอยากให้ทุกคน add ไลน์เข้ามาดีกว่าอ่า
อืม
แล้วก็จะได้เห็นทุกการอัปเดตเลย
อืม
ชอบตัวไหนก็ ทักเข้ามา
อืมฮึ
แล้วก็แคปเข้ามาส่งมาที่เรานะครับแล้วก็การจองการส่งอะไรในนั้นได้หมดเลย
ครับ
ก็พูดคุยกันได้หมดเลย
อืม
โอนตังโอนโอนตังสลงสลิปทุกอย่างอยู่ในนั้นเลยอ่า
อืม อืม
ก็ประมาณนี้ครับก็
ครับ
อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆนะครับแล้วก็ร้านเปิดทุกวันเข้ามาดูได้ตลอดเวลานะครับเจอกัน
ครับ
อี พี ต่อไปเราจะพาไปอัปเดตอะไรนะครับเดี๋ยวตามไปดูนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายขอบคุณพี่บอลด้วยครับ
ครับ บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ
ปิดกล้องด้วย หน้าพี่บอล
พอแล้ว
<laughs> บ๊ายบาย